สื่อมวลชนศรีราชานะคะ ท่านไพบูลย์เสริมสารนะคะ หรือว่าพี่โตของพวกเรานะคะ ท่านนายปกครองด้วยนะคะของอำเภอศรีราชามานะคะ วันนี้ดิฉันก็รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะคะที่ทางฝนนะคะ น้องๆพิธีกรบอกว่าหน้าเด็กนะคะ จริงๆแล้วก็ สี่สิบ กว่าแล้วนะคะ
ทางสังคมนะครับ ก็ยังไงก็ขอให้ ความสมัครสมานสามัคคี แล้วก็ภาพสีสันแบบนี้เกิดขึ้นทุกๆ ปีตลอดไปนะครับ แล้วก็ในฐานะตัวแทนของสมาคมสื่อมวลชนศรีราชานะครับ ก็ขออวยพรอวยชัยให้ทุกท่านนะครับ มีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรงนะครับ ขอให้ ทั้งครอบครัวนะครับ มีความสุข มีความสมหวังนะครับ มีความร่ำรวยนะครับ มีความมั่นคงและก็ก้าวหน้าในกิจนะครับในอำเภอฝนนะครับ ก็เป็นนายอำเภอหญิงคนแรกของอำเภอศรีราชาก่อนนะครับ ก็ตอนนี้ก็เป็นไงครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านมากๆนะครับ แล้วก็ยินดีต้อนรับนายอำเภอคนใหม่ด้วยครับ ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับท่านขวัญเริ่มพานิชมากครับ
พักในอำเภอศรีราชานะคะ มีใครถูกบ้างคะ มารับตำแหน่งใหม่
ผู้หญิงวันเสาร์นี่สวยนะ
บางคนพี่บางคนไม่ใช่พี่
ก็ พี่ๆน้องๆข้าราชการของอำเภอศรีราชานะครับท่านปลัด หลายๆท่าน